แล้วเต้นด้วยชิ
เฮ้ย
น่ารัก
บหาย
โชว์หัวเสือ
และนี่คือการลง subway ครั้งแรกของ Last Resort แล้วก็เป็นกลุ่มแรกที่ได้ลงนะฮะ เพราะว่าเลเวล 25 กัน เรียบร้อยกันไปหมดแล้วนะฮะ จริงๆจะได้ลงแต่เมื่อวานแต่ติดตรงโรแคทเนี่ยเวลไม่ถึงสักทีนะฮะ ก็เลยมาลงกันวันนี้
ได้พี่ได้
<laughs> ไปลุยปูด
พี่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 
ฮะฮะฮะ
เชิญพี่อุ้ยก่อนเชิญพี่อุ้ยก่อนเชิญพี่อุ้ยก่อนพี่อุ้ยยังไม่เข้า
อะไรนะ อ้าวชิบหายไออาจารย์ยิ่งศักดิ์ยืนนิ่งเลย
เมื่อกี้ผมบอกว่าพี่เปิดตรงนี้ไม่ใช่พี่แล้วพี่ไปพี่ยืนตรง
ตรงไหนวะ
hunting อะพี่เนี่ยบอสซับอยู่เนี่ยพี่
เอาไม่ได้ชวนเข้าตี้
ไปยืนตรง hunting อะ
เอาใหม่
อ้าวเฮ้ยยืนไป hunting ทำไม
เธอไม่ได้ชวนเข้าตี้
ก็ชวนแล้วนี่ไง
เอาชวนอีกที
สวัสดีพี่
ชวนอีกที
ไอ้ยิ่งศักดิ์เนี่ย
ไอ้ พี่เกดวิ่งไปไหนพี่
ไอ้เชี่ยลงงลงทาง โอเคมายืนกันตรงข้างหน้านี่ใหม่นะฮะ
เอาใหม่เอาใหม่พี่
โอเค ไอ้เชี่ยไอ้เสือเชี่ยนี่ติดมาอีก โอเคนะสวยงามเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันก่อน ไปลุยกูเข้าแล้ว เปลืองเวลาไอ้นี่ชิบหายอีกพีแล้วเคลียร์ของยังวะเนี่ย เคลียร์ของซื้อยาแล้วนะ ทุกคนโอเคลุย
เรียบร้อยพี่
เรียบร้อย
หมูว่าจมคนปวดมันหายในตัวมากพี่
โหดอันนี้มาโหดบอกเลยมาโหด
แล้วผมขอมาเฟียด่านที่สองแล้วกันนะพี่นะ มา
มาโหดยังไงรู้ป่ะท่าเดียวเดอะเกรท
โอ้โหวิ่งเร็วจังเลยอ่ะ
อีแรงเหรอ
ท่าเดียวเลย
อีแรงอะนะแบบว่าบวกสามก็แรงได้
อ้าวไม่ใช่บวก2อ่ะ
สามแล้วพี่
เฮ้ยผมอันนี้ผมอีนี่ผมอีนะ
เอาเลยเอาเลย
ไม่ตายด้วยกู
ไม่ตายกากที่มาหาอีบวกอะไร2หรือเปล่า
ศูนย์พี่
ศูนย์
อ๋อโอเค
บวกศูนย์ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วพี่เอ้ย
<laughs> อย่างเท่ มาเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่า e บวก4มันแรงแค่ไหน
เดี๋ยวเดินเข้าไม่ตายนะอย่างนี้
จบ
ไหนพี่เกสได้หมดพี่
อ้าวเชี่ย ทำไมไม่ตายไว้นั่นน่ะไม่โดนเหรอ
ไม่โดนพี่
ถ้าโดนก็ตาย
เออนะอีพี่เกสแรง
เดอะเกรทก็เดินรอ
โหถ้าพี่เกสเก็บยาแคส
E อยู่อย่างเงี้ยไม่ทำเชี่ยอะไรเลยนะฮะ
ถ้าพี่เกสเก็บยาแคสนี่ผมว่าโหดเลยนะยาแคสอ่ะ อันนี้ใครอีพี่อุ้ยไหม
อุ้ยไป E ดิ
สองตัว พอๆกับกูเลย เฮ้ยพี่เกสเดี๋ยวกองทหารผมเองเหรอพี่กองทหาร
กองทหารเดี๋ยวพี่เอง
พี่เกสเหรองั้นพี่เกสก่อนแล้วกันพี่ของผมนี่กว้างนะพี่อีคาวอ่ะ
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวเกรซจะคอมโบท่าเดียว เอาแม่งตายซะแล้วเฮีย กูผวาแน่ๆจริงๆอีของไอ้โจ๊กเนี่ย
เฮ้ยพี่ผมชอบนะ
โอ้โหแม่งยิงกระจุยเลยไอ้สัตว์ อุ้ยเก็บของไหม
ยิงทั่ว เอาขอโทษที
ท่าเดียวท่าเดียวท่าเดียวรักกันท่าเดียวเห็นเดอะเกรทไหมท่าเดียวขึ้นดีขึ้นดี
ต้องบวกห้าแล้วพี่อย่างเงี้ย
เนี่ยท่าเดียวเนี่ย ท่าเดียวจริงเล่นท่าเดียวจริงเกมเนี้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรโดดมาโดนท่าเดียวกูเลย
ต้องบวกห้า
เอามึน
พี่เกเดี๋ยวด่านต่อไปผมอีนะเห็นพี่อี
ได้ใครอีก็ได้
พี่ผมอีดีกว่าเพราะอีผมกว้าง
โอเค
หมูไปตรงสวยหายตัว
แอนเดตเนี่ยไม่ต้องอีดีกว่า อุ้ย
พี่อุ้ยไม่กดเอหลบอะ หมดไหมโอ้โหหมด
โอ้โหสวยงาม
แต่ไม่ตายอีกาเกิน
เฮ้ย
พี่ต้องถอนหายใจนะผมปวดใจแล้วพี่
โอ้ย
เจ๊อีหน่อยพี่ เอาโทษพี่
ทุย บอกให้กูอี
ผมนึกว่ากด X อะพี่มันเบลอ
เดี๋ยวกูท่าเดียวใส่แม่งก่อน
ดึงของ เดี๋ยวจะคอมโบของฮากิโดนะ
และรีสอร์ทนี่
อุ้ยของตกทุกตัวเลย
ลงดันกันจนแบบว่า25เป็นกิวแรกนะฮะ เดอะเกรทก็อยู่อันดับหนึ่งของเซิร์ฟด้วย มาทำเหี้ยอะไรขุดอย่างเดียวจริง
ผมอันดับห้านะ อันดับห้าคนเดียวนะ พี่อุ้ยอย่าผิดนะพี่
ท่าเดียวท่าเดียวท่าเดียวรักกันท่าเดียว
เจ็ดเอียพี่จะตายเนี่ย
อีทำไมเปลือง
เดี๋ยว เดี๋ยวต่อไปมีอีกนี่หว่า
มันทันอยู่แล้ว8 นาทีอะ ปล่อยแม่งไปเถอะ ท่าเดียวท่าเดียวไอ้อุ้ย ไอ้ยิ่งศักดิ์แม่งทำล้ม
ไอ้ยิ่งศักดิ์ ไอ้มีชื่อเรียกพี่อุ้ยไหมยิ่งศักดิ์เนี่ย
ก็ดูดิดู <laughs> แม่งโคตรเหมือนอาจารย์ยิ่งศักดิ์เลยอีไวโอเลตเนี่ย
ดึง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 
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นกระจก 6ด้านไม่เกี่ยว
ดึงดึง ดึง เฮ้ยผมพี่เกทำอยู่พี่แหมบอกอายุเลยพี่บอกอย่างเงี้ย
<laughs> อาจารย์ยิ่งศักดิ์มันไม่เกี่ยวอะไรกับกระจก6ด้านเลยนะเว้ย
คือพี่เกเขาทันนะอายุบอกถึงอายุแล้วพี่
ท่าเดียวท่าเดียว ท่าเดียวรักกันท่าเดียวมันยังมีอยู่เลยทุกวันนี้กระจก6ด้านอ่ะ
ใช่พี่แล้วพี่อายุเท่าไหร่
16เอง
ใช่หรือเปล่า
ได้ดิ
ใช่หรือเปล่าพี่ เอ้ยอันนี้ผมไหมผมมีอีอยู่
จับไม่ได้
แม่งแค่ครึ่งหลอด
อ้าวโดนเฮียเดอะเกรทโดนหยอดยาชิบหายแม่งเอายาเทใส่หน้ากูไอ้สัตว์
จะมายัดยาใส่พี่มายัดยาใส่
จังไรแล้ว เจอท่าเดียวเจอท่าเดียวกูหน่อยท่าเดียวท่าเดียวท่าเดียวอ้าวเฮียโดนเคาน์เตอร์
ไม่จะตาย
เดี๋ยวดิใจเย็นๆโอ้ไม่เล่นด้วยแล้วไอ้สัตว์ อ้าวทางนี้ก็ตายอีก โดนตัวเดียวก็เอาอ่ะ โอ้ยไอ้เชี่ย จังไรเลยกู ท่าเดียวท่าเดียว
โดน
ท่าเดียวรักกันท่าเดียว
งอขอบคุณพี่อุ้ยมากครับดึง skill ให้ผมด้วย จริงๆผมก็ไม่รู้จะเอาเหมือนกันเอาทำอะไรแล้ว skill เนี่ย ว่า skill ที่ได้มาก็แจกหมด
อ่ะท่าเดียวท่าเดียวท่าเดียวรักกันท่าเดียว เอา
เฮ้ยพี่เจ๊ได้ตัวละ54เปอร์อะโคตรคุ้มอ่ะ
เหรอสุดยอด
เออ แต่พี่เอาเดี๋ยวเห็นไหมตัว54เปอร์ถ้าไม่เฉลี่ย
โหได้วายยาวได้วายยาวด้วยเนี่ย
ถ้าไม่เฉลี่ยคนในปาร์ตี้ก็ตัวละเกือบ200พี่
หรูจริงๆ ใครโดนนะฮะ
โดนนี่ เดินบอลอัดตูดนะ
<laughs>
ตอนรอครั้งแรกเอ็มดีก็อย่างเงี้ย
อ้าวไอ้เหี้ย
ไอใครเอามันยัดยาใส่ผมเนี่ย
ท่าเดียว ไอ้เหี้ยซัสกี้ไอ้สัตว์
เฮ้ย
อย่างนี้ต้องโดนท่าเดียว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 รักกันท่าเดียว
พี่เจ๊ผมโดนตัวยาลมพี่ ไอ้ที่ตัวยาลมกระทืบพี่
โอ้โห
พี่เจ๊ลุกไม่ได้พี่ลุกไม่ได้
ดรอปยาแป๊บนึง
พี่เจ๊ระวังโดนตัวนี้ลุม3ตัวนะพี่ไม่ลุกไม่ได้แหละ
เหรอ
เออที่ผมลุกได้เพราะกด E เนี่ย แบบแม่งเด้งไปเด้งมามันตกกันเลยว่ะ
โอ้โห ท่ามึงเหี้ยอะไรด็อกเตอร์ กูท่าส่วนกูท่าเดียวไอ้สัส เอาเพื่อนอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่ซ้ายสุดพี่
โดดว่าวไปหนึ่งที ท่าเดียวกันใหญ่ท่าเดียวกันใหญ่นั่นไง
แม่งท่าเดียว
ไอ้เหี้ยไรเฟิลมามึงเจอท่าวิชาท่าเดียวกูมั่ง
โอ้พี่เกตคอปเตอร์ไม้ไผ่มาแล้วพี่
ไอ้เหี้ยท่าเดียวลดน้อยมากเลยเอาหลายๆท่าแล้วกัน อ้าวตายได้ไงวะ
อ้าว
อยู่ดีก็ตายเซิร์ช
ลมแดดลมแดด พี่เกตเดี๋ยวเพิ่งอีนะพี่ อีแล้วพี่ อ๋อโอ้โหมาแบบคอมโบ
ท่าเดียวท่าเดียวท่าเดียว
อุ๊ยพี่โดนอะไรวะ ไม่อูโดนอะไร
โอ้โหเฮลิคอปเตอร์ใส่ ไอ้เหี้ย เอา
เมื่อกี้ไอ้ตายเลยกู เป็นลมแดดไอ้เหี้ย
ท่าเดียวท่าเดียว แถวบ้านเรื่องอินนะฮะ
ขอปิดแบบหล่อๆได้ไหม
เฮ้ยท่าเดียวอยู่ท่าเดียวอยู่ อ๋อ
โอ้โห
หรูหรานะใช้เวลา6 นาที
บีบีตัวเท่าไหร่บีบอสอะเมื่อกี้ได้ดูป่ะ
เดี๋ยวดู EXP กันนะฮะ
450
เฮ้ยโอ้โหคุ้มเว้ยเอ็กซ์น้อยตัว300
โอ้โห EXP ดูซิจะได้เท่าไหร่
ดำนี้ก็4 เปอร์อะพี่ดำเนี้ยดำนี้4 เปอร์
8,800 นะครับเปิดไอ้นี่เปิด EXP
เวลาเท่ากันด้วยเวลาจบเท่ากันด้วย
เวลาจบเท่ากันด้วย
แล้วไม่ยากด้วยไม่มีตัวป่วนด้วยด่านนี้
อ้าวกดได้กดเองได้ขอบฟ้ามาเอง
ไม่มีคาโปกวนตีนเหมือนเฮดโรดด้วยคาโป
นี่กำลังออกสื่ออยู่ถ้าเราเจอสี่ตัวหลอกเราจะกดออกไหม
ออกเลยพี่
ออก
ไม่ออกดิออกสื่ออยู่เจอกระจอกกระจอกโหไม่งั้นนี่แบบว่า
ออก เฮ้ยไม่เจอไงประเด็นคือมันไม่เจอก็ไม่ออกไงพี่
เจอโรลลิ่งทันเดอร์
ไม่งั้นจะได้โชว์อ่ะกระโดดถีบสี่ตัวตลกแหมเสือกเจอกาด
นี่ได้อยู่พี่ผมเป็นคราวอ่ะเมียผมอีเดี๋ยวผมปลอมตัวฝั่งมันเอง
อ้าวไอ้เหี้ยเจอท่าเดียวกูหน่อยอุ้ย
ใครกอดใครเป็นคน
ไอเจอไอ้ Rolling Thunder ไอ้เหี้ย
กอดอ่ะ
ตัว
นี่สูตรพี่เก็ตดูสูตรพี่เก็ตดูสูตร
GS ก็พูดไม่เป็นไอ้สัตว์
นี่สูตรไอ้เหี้ยมันคนตีกู
โอ้ แต่ยาก็ไม่ได้เหี้ย ใครเอาไอ้ Rolling Thunder ไปหน่อยดิ เดี๋ยว
ไอ้อีเขาฝุ่นไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเห็นโจ๊กผิดตัว
ไอ้พี่ของผมหัวทองพี่
เตะเข้าไป
อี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 
เก็ตรออีพี่
คุย
อ้าวเจ๊งหมดเลย
โอ้พี่อุยมันติดมันพี่อุยมันติดมันลุก
เจ๊งเลย
พี่อุ้ยเผลอตกโดนมาเลยยืน
เดอะเกรทก็ไม่ทำอะไรนะรออีขำๆเติมยาละ เดี๋ยวนะใครเป็นใคร มันเสือกใช้ โจ๊กเนี่ยมึนตรงเนี้ย
นี่พี่ผมปลอมตัวอยู่นี่ไงมันถึงไม่อีใส่ผมผมไม่โดนอีสักครั้งเลยิ่
เอาแล้วนะฮะเร มการกระทำการอินแล้วนะฮะ
เอายังโดนอีกเฮ้ยผมออกมาเขียนแล้วไม่ใช่เหรอ
อินแล้วนะฮะ โอ้โห
ไอ้เหี้ยมัน
เอาไอ้เหี้ยกูก็วิ่งเข้าไปเต็มเต็มตีนมาเลย
เตะขาไหมพี่เตะขา โอ้ยไอ้เหี้ยโดนกูอีกแล้ว
หลบง่ายจะตายอีเหี้ยนี่
ไอ้ช้างตายเตะขึ้นเลย อาจารย์ยิ่งศักดิ์ปั่นแล้วพี่
ใครช่างทำล้มจัง
ทำล้น
เฮ้ย เอาอียืนใกล้ๆก็โดน เฮ้ยเอาไม่ใช่นี่หว่าอีเหี้ย
เราอีกเราอี พี่เกดหลงวงเหรอพี่
ไอ้แต่กูเห็นวงเดินหนีก่อน
พี่เกดมึนออกสื่อพี่เกด มึนออกสื่อ
โอ้นี่มันตีอะไรแล้วต้องมึนกันบ้างนะฮะ
ตีหนึ่งพี่เรานี่ลงเช้า
ยัดแค่ไม่ทันอีไม่มีโดน ปรับเขาให้
พี่เกดไม่ใช่ว่าเห็นมันอีเล่นนี่ก็ผมนะพี่ไปยืนรับนี่ไม่ใช่นะพี่
เฮ้ยไม่เลยเห็นวงกูหนีก่อนเลยไม่ว่าวงใคร
เนี่ยอันนี้เนี่ย
อ้าวไม่พ้น
เนี่ยหนีแล้วเนี่ย
E Q ก็ไม่มี เอา
ปั๊มยาวก็ได้นะ เอาพี่อุ้ยเอาไปไหมพี่
เตะล่างเตะล่างเตะล่างรัวรัวรัว ท่าเดียวท่าเดียว เอ้าไอ้เหี้ย
เนี่ยโดนเหมือนพี่เกสสูตรผมนี่บอสโจ๊กเนี่ยสุดๆแล้ว พี่เกสทีพี่ ไม่ทันแล้วพี่ พี่เกสนี่หลบแบบหล่อ
สองทีด้วยสองทีติดด้วย เสร็จแล้วเตะคว่ำแบบหล่อๆ
ๆอินหลุดแบบ
เย้เก้
หล่อๆ
หนีทันเว้ย
เอ้าเฮียยังโดนอีก
เฮ้ยดูเลือดดิ ดีนะมีเลือด 12,000ไอ้สัส
เอาดิพี่ผม
ถ้า AD ไม่ครบนี่กูเจ๊งนะเนี่ย
พี่เก สดูเรื่องผมด้วยพี่
<laughs> ทำไมมันเป็นติ่งเลยเหรอ เอ้าอ๋อตายพอดี
ใส่ AD แม่งบวกเลือดเยอะพี่โดน E ตุ้มเลือดเหลือ117
<laughs> เด็กๆเริ่มเล่นใหม่ก็รีบเวล25นะฮะ25ถึงจะเข้าได้ดัน subway ง่ายๆขำๆ EXP เพียบเลยดูดิ สุดยอดมากดันนี้นะฮะเวลไวจริงๆ
ได้รอบละ8เปอร์อะรอบดันเนี้ย
หรูๆอ่ะของก็ดีด้วยเห็นไหมว่า drop เรื่อยๆตั้งแต่เล่นมา
ได้ AD ขอบเขียวพี่
โอเคงั้นไปแล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ